เนื้อหาของคลิปนี้เป็นบรรยากาศห้วงแห่งบุญที่บ้านสวนผ่องพิศ ในภาพนะคะ อุบาสิกานะคะ ผ่องพิศมณีรพีพัฒน์นะคะ เป็นอุบาสิกาซึ่งไม่หวั่นไหวสั่นคลอนนะคะ ศรัทธาที่มีต่อพระรัตนตรัยนะคะ มีเรื่องราว เรื่องเล่ามากมายนะคะสำหรับงานบุญในวันนี้ที่โยมเพ็ญเข้าไปเก็บภาพนะคะ ภาพนี้เป็นการถวายภัตตาหารนะคะ แด่พระสงฆ์หมู่ใหญ่ เป็นวันดีเหลือเกินค่ะ เป็นวันที่เห็นสมณะนะคะจำนวนมาก อยู่ในบ้านของอุบาสิกาผ่องพิศมณีรพีพัฒน์ ซึ่งงานนี้นิมนต์พระคุณเจ้ามาสวดมนต์และได้ถวายภัตตาหารเพื่อดูแลธาตุขันธ์ของพระสงฆ์นะคะ เป็นบุญวันเกิดค่ะ เป็นบุญที่ประกอบนะทานอุทิศนะคะ แด่บิดามารดาผู้ล่วงลับนะคะ เป็นบุญที่ส่งถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่อยู่ภายในบ้านผ่องพิศมณีรพีพัฒน์นะคะ เห็นแล้วปิติบุญนะคะ โยมเพ็ญพยายามเก็บภาพให้ได้มากที่สุดนะคะ เจ้าภาพไม่มีเวลาเก็บภาพนะคะ ไม่มีเวลาเห็นตัวเองในห้วงแห่งบุญ ที่ตัวเอง บุตรหลานและครอบครัวกำลังกระทำอยู่นะคะ โยมเพ็ญถือโอกาส ได้ถวายงานรับใช้พระศาสนานะคะ คิดว่ากุศลที่เกิดขึ้น จากการบันทึกภาพ น่าจะส่งผลไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะคะ แก่ตัวโยมเพ็ญเองนะคะ และผู้ที่เข้ามาร่วมอนุโมทนาค่ะ ภาพนี้เป็นภาพที่สมบูรณ์มั่งคั่งเหลือเกินนะคะ น้อมใจมาได้ร่วมอนุโมทนาได้เต็มๆนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ